ได้ยินนะพูดไหม
ว่า
ตัวเองก็กลับมาสอบคนเดียว ทิ้งเขาไว้นู่นก็ได้ บาสก็อยู่
ไม่ได้หรอก ตัวเขาติดกัน อ่ะ เอากระเป๋าเลย เปิดรถเลย
ไหน
เนี่ยวางอยู่โต๊ะข้างไง เอา เอา เปิดรถเลย สตาร์ทรถรอเลย อยู่ในนั้นแหละ หมดแล้ว เอา หมดแล้ว โอเค เรื่องอยู่นะ รอนะ กลับมา รอกินข้าวเลยนะ ไม่ต้องรอนะ เดี๋ยวกลับมาพาไปเอาบัตร รู้เรื่อง หมากฝรั่งกินไม่เป็น หมากฝรั่งกินขนมครกไม่เป็น วายวาย อดกินนี่ อย่างงี้อดกินนี่ หมาฝรั่งอะ ฮะ หมาตัวเป็นแสนกินขนมครกไม่เป็น นะ ไอ้อย่าไปจับปลา ปลา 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 กาพุง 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 ว้าย อดมีเมียเลย อดมีเมียเลย เอาอดมีเมียเลยเนี่ย ขอบคุณคุณป้าครับ นะ เขาจะให้กรงให้ เอากรงให้เปาเลย ไม่ใช่ก็ น้องเปา น้องเปาเนี่ย อย่ามาเลียหน้าหลายตานะ เกา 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 บ้าบอ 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 เอาบ้าบอ บ้าบอ เอาเกา เกา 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 ไป พ่อกลับมา พ่อไปทำธุระก่อน แค่นี้ก่อนครับ